สวัสดีครับ
ครับ
มาที่ลัคนาราศีพิจิก
ครับพิจิกนะครับ
อ๋อ
เวลา
แมลงป่อง
แมงป่องทีนี้เราอยากจะรู้ว่า
แมงป่อง
วาสนาแต่ละเดือนของเราเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยเป็นยังไงเขาเรียกวาสนา นะ
ฮะ
เราอยากจะรู้ว่าวาสนาของเราเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยเป็นยังไงก็ให้ดูอะไร ให้ดูดาวราศีเกิดแต่ละเดือนของแต่ละลัคนาว่าเป็นยังไงอย่างกรณีราศีพิจิกเนี่ย
ครับ
ไอ เจ้าของบ้านเนี่ยนะเจ้าของเมืองเจ้าของบ้านหรือเจ้า ดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิดดาวราศีเกิดคือพระอังคารนะ
อืม
เราก็ดูว่าอังคารตัวเนี้ย แต่ละเดือนไปเดินอยู่ที่ไหนก็บอกวาสนาของเดือนนั้น
ครับ
อย่างกรณีตอนเนี้ย คนเกิดลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่27องศาเนี่ยดาวราศีเกิดอยู่ตรงนี้อยู่ในภพปุตตะ27องศาอยู่ตรงนี้
ฮะ
นี่ นะครับ เวลาอยู่ตรงเนี้ย มันก็บอกถึงอะไรไปอยู่ในภพปุตตะปุตตะไปถึงอะไรการเสี่ยงสิ่งใหม่ๆชีวิตเจ้าตานี่ในก็
อืม
จะไปเจอสิ่งใหม่ๆ ตั้งแต่เมื่อไหร่ถอยกลับมาในดาวตอน ต้องอธิบายซะก่อนว่าดาวอังคารดาวราศีเกิดตัวนี้มันเดินถอยหน้าถอยหลังอยู่
อืม
แล้วก็ มีอะไรประจำตัวอยู่ด้วยมีเชื้อโรคประจำตัว มี option น่ะคือการโยกอ่ะคือเป็นโลกาวินาศด้วย
อืม
มันก็เดินถอยหน้าถอยหลังไปอยู่ในภพปุตตะตัวนี้ถอยมาเนี่ยวันที่เท่าไหร่ เข้ามานี่วันที่ นะ เข้าวันที่เท่าไหร่ถอยหลังตั้งแต่วัน ถอยหลังนี่ตั้งแต่วันที่10กันยาถึง14พฤศจิกายน
พฤศจิกา
ถึง14พฤศจิกายนเพราะนั้นเนี่ย ไอ้มันได้ไอ้ตั้งแต่4ตุลามาเข้านี่แต่ยังพักอยู่ ก็พักไปจนถึง14พฤศจิกายนเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันทำได้เรื่องได้ราวไหมมันพักอยู่อ่ะไม่ได้เรื่อง
อืมไม่ได้เรื่อง
ไปเจอสิ่งใหม่ๆไปเจอความรักได้ไปเจอของอะไรใหม่ๆได้ไปเจอโครงการใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆได้ แต่มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง มีอังคารตัวนี้มันมีอะไรมารองรับมีดาวพระศุกร์ตัวนี้มาเล็งกันตรงนี้มารองรับเนี่ย มันอยู่ในเรือลาภะป่ะอยู่ในเรือลาภะคู่ให้ลาภป่ะคู่ให้ลาภ
อืม
นะครับหุ้นส่วนให้ลาภคู่ให้ลาภนี่นะครับอันนี้ แต่ลาภที่ได้นี่ได้เล็กได้น้อยได้ไม่ได้เยอะหรอกทำไมเพราะมันเป็นอะไรเป็นนิด ลาภก็พอได้บ้างนะ 2,000 3,000 40,000 30,000 อะไรอย่างงี้พอได้บ้าง
อืม
แต่ไม่ได้มากกว่านี้หรอกครับอันนี้นะ
ว่า
นะ
ห้าหลักห้าหลัก
ห้าหลัก
ตัวเลขห้าหลัก
ห้าหลักยังไม่ถึงหลักแสนยังไม่ถึงหลักล้าน
ว้า
นี่ได้บ้างนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยไปอยู่ตรงเนี้ย จริงๆลึกๆแล้วตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเขตอะไรสมโนฤกษ์
อืม
เวลาไปอยู่ในเขตสมโนเนี่ยมันอารมณ์เป็นยังไงอารมณ์ของคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกอะ สมโนเลิกอะไรเลิกพระ
อ่า
พระจะมีไอ้คนเวลาคนเราเนี่ยจะเข้าวัดเนี่ย จะคิดถึงศาสนาเนี่ยจะต้องมีอารมณ์อะไร
ก็
อารมณ์ท้อแท้
โอ้
เกิดการท้อแท้เบื่อหน่ายในชีวิต
อ่า
แล้วก็ไปอยู่ในราศีสุดท้ายดวงเมืองดวงโลกแล้วไม่อยากเกิดเป็นคนแล้วเบื่ออยากจะฆ่าตัวตายหรืออยากจะตายแล้ว
โอ้โห
นี่มีอารมณ์อย่างนี้นะคนเกิดลัคนาราศีพิจิกอารมณ์อย่างนี้
ครับ ไม่เกี่ยวกับราศีใช่ไหมลัคนาใช่ไหม
ลัคนาราศี
เพราะผมอ่ะผมเกิดราศีนี้นะแต่ลัคนาผมไม่ใช่
ลัคนาของพี่โยกันไง
ใช่ อืม
ก็ฟังสองอย่างได้
ครับ
เราฟังสองอย่างนะ
อ่า
อ๋อราศีกันมันไม่ค่อยดีเรื่องกันเลยเอาแต่ราศีดี
<laughs> อันไหนดีผมเอาอันนั้นแหละ
โอเค อันนี้ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
<laughs> อ่า
ลองดูละลองฟังราศีดู
อ่าอ่าอ่า
จะเป็นสภาวะอย่างนี้ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่
14 พฤศจิกายน
14 พฤศจิกายน
ฮะ
พี่โยหยิบตรงนี้ออก มา14แล้วหยิบออก
หลัง14ปั๊บก็ไม่พักละ
ไม่พักแล้วถูกต้องหยิบออก
โอ้โหเหนียวมากอ่ะ
เดี๋ยวมากอันนี้เดี๋ยวมาก
โอ้โหเหนียวโอเค
มันใช้ยี่ห้ออะไรวะ อย่างกับตาช้างเลยวะ นะเนี่ย
โอเค
ทีนี้เวลาวันที่14แล้วปุ๊บเนี่ย ดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิดตัวนี้ไม่พักก็ออกอาวุธได้ดีขึ้นไหม
อืม
ออกอาวุธได้ดีขึ้นมีความสะดวกสบายขึ้นเลยขึ้น วันที่ 14พระศุกร์ที่เล็งตรงนี้มันอยู่แค่วันที่เท่าไหร่
ฮะ
วันที่ 16วันที่16อ่ะเป็นวันที่สำคัญสำหรับคนเกิดลัคนาราศีพิจิกเลยทำไมถึงสำคัญ
16
หนึ่งตอน8 โมงเช้า ดาวอาทิตย์ตัวนี้เข้าบ้าน
ฮะ
งานเนี่ยเข้ามาที่บ้าน
อืม
นะ
ฮะ
เวลางานเข้ามาที่บ้านเนี่ยมันมาเลงกับใครมันมาเลงกับพระราหู
ราหู
คู่อะไรคู่คาด
อืม
ทำให้เจ้าตาเนี่ยเกิดความโลภเกิดความลุ่มหลงเกิดทิฏฐิ เกิดอะไร เกิดอัตตาสูงนี่ไม่ค่อยยอมคนแล้ว
อืม
อัตตาสูงไม่ค่อยยอมคนแล้วก็เป็นคนที่มีทิฏฐิรุนแรงอะไรรุนแรงไม่ยอมนะครับอันนี้คือข้อเสียแล้วนี่
อืม
ข้อดีคืออะไรคืองานเข้าบ้านนะข้อเสียคือทิฏฐิแรงอะไรแรงนี่ไม่ยอมคนนี่ วันที่16นะ
ฮะ
แล้วก็ วันที่16เนี่ย ไอ้คู่ที่เคยช่วยเหลือที่เคยเกื้อกูล หุ้นส่วนที่เคย ไอ้ผลักดันหรืออะไรนี่ไม่แล้ว มาเรียนอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
นี่ตัวเองต้องพึ่งตัวเองไหมต้องพึ่งตัวเองแล้ว
ครับ
ไม่มีใครช่วยเราได้แล้ว
ครับ
นี่วันที่เท่าไหร่วันที่
16
16นะครับที่16
อืม
เวลาไอ้อาทิตย์อยู่ตรงนี้ทำให้ตาเนี่ยอาทิตย์ที่อยู่เนี่ยดี อาทิตย์ตัวนี้มาไม่ธรรมดามาครั้งนี้ไม่ธรรมดา พกอะไรติดกระเป๋ามาด้วย พกคำว่า อธิบดีด้วย
อธิบดี
เพราะฉะนั้นอธิบดีเข้าบ้านเรางานเข้าบ้านเราก็เรามีโอกาสที่จะไปคุยระดับใครระดับอธิบดีระดับคนดังมีชื่อเสียงมีบุญมีบารมี นี่ลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็ ตัวเองเนี่ยดาวราศีเกิดอยู่ตรงเนี้ยมาอยู่ที่ระหว่างตรงนี้เป็นยังไงระหว่างเข้มแข็งไหมเข้มแข็งแต่ไปอยู่กับเสา
อืม
ชีวิตก็ยังเหมือนปิงปองอะนะอยู่ตรงนี้ต้องแข็งแรงถ้าไม่แข็งแรงอยู่ไม่ได้เพราะไปอยู่บ้านเสาเนี่ย ก็เหมือนกับลูกปิงปองที่ไปกระแทกเสา นะ
บอกแปลกอีกแล้ว
ก็แป๊กอีกแล้วนะครับไอ้นี้นะก็เหมือนชีวิตต้องปิงปองกระแทกเสาต้องอยู่ให้ได้นะครับไอ้ตัวนี้
โอ้
เวลาไอ้อาทิตย์ที่6อย่างที่บอกนะ คุณมีเวลาทั้งหมดกี่วันอีก4วันที่คุณจะได้เงิน หลังจากวันที่เท่าไหร่ไปแล้ววันที่20พฤศจิกายนไปแล้วพฤหัสเข้านี่
ฮะ
นี่เข้านี่
ฮะ
พฤหัสเข้านี่เป็นไงการเงินเนี่ยมาเข้าอยู่ตรงนี้ มีมาตรฐานเป็นนิด
อืม
เงินเล็กเงินน้อยเงินด้อยค่าต้องเอาไว้ก่อนนะครับไอ้นี้
ฮะ
ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ
อ่า
การเงินที่เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ เงินที่จะได้เนี่ยเป็นไง มีอยู่อย่างหนึ่งถ้าคุณมีหลักทรัพย์ คุณสามารถที่จะกู้ได้
อืม
แต่ถ้าไม่มีหลักทรัพย์นี่
อืม
คุณต้องเอาตัวคุณจำนำ <laughs> แล้วสภาพพี่โยจะนำได้เท่าไหร่เนี่ยอะ ไอ้ผม พี่โยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทั้งเก่าทั้งเสียเลยอ่ะ
ก็คุณอยากได้ราศีนี้ไม่ใช่เหรอ
เออทั้งเก่าทั้งเน่าทั้งเสียเลย
อ้าว ไม่ก็คุณจะได้ราศีนี้ไม่ใช่เหรอ
อ่า
คุณจะได้ราศีนี้
ไม่อยากได้แล้วอ่ะ
ไม่ อยากได้นะ อันนี้นะแต่คุณจะทำไปเล่นไปนะ
อ่า
การเงินมันอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ5
ครับ
กับ 7คู่เปลี่ยนแปลงแล้วคู่อะไรอย่างเลยไหมคู่ประดักประเดอ
คือยังไงฮะ
ประดัก ประเดอนี่แปลว่าอะไรรู้ป่ะ ผมไปเปิดพจนานุกรมดูแล้ว
ฮะ
หาไม่มี
อ้าว
ไม่มีแต่ผมเข้าใจเองนะตอนที่อาจารย์ครูก็จำที่อาจารย์สอนมาว่าไอ้นี่คู่ประดักประเดอ
ฮะ อ่า ฮะ
จริงๆแล้วที่เราแบบทดลองมาหรือว่าค้นคว้ามาหรือว่าพิสูจน์มาเนี่ย
อืม
คู่ประดักประเดอคือการรอคอย
อืม
รอเมื่อไหร่มันจะมาสักที
แล้วมาไหมแล้วมาไหม
อะไรทำนองเนี่ย
ไม่มา
มาแต่ว่ามันปีหนึ่ง
อืม
มันปีหนึ่งไงมันปีหนึ่งไง
โอ้โห
เพราะนั้นมันอยู่ตรงนี้มันทั้งหมดแต่อันดับแรกอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่อยู่ถึง4 กันยาไอ้4 เมษา เพราะนั้นเนี่ยต้องให้ไอ้ตรงเนี้ยเป็นลูกๆไปต้องให้เขาลูกนี้ถึงจะได้เงินเนี่ยเขาลูกนี้
โอ้โห
นี่
ฮะ
เพราะนั้นเนี่ยคุณอยากจะรู้เข้าเมื่อไหร่ใช่ไหม
อ่า
ผมบอกเคล็ดลับคุณ คุณเอา12 หารด้วยอะไรมันมี30มันมี9ลูก
อ่าฮะ อ่า
คุณเอา9หาร30
9หาร30ก็ได้3
ได้เท่าไหร่ก็หาร30
3.3เอา30ตั้งเอา9หาร
อันดับแรกมันมีทั้งหมดเนี่ยใช่ไหมวิธีการเนี่ย เอา360หารด้วย9ก่อน
360หารด้วย9ได้40
ได้40
ใช่
เท่ากับคุณนับไปสิทั้งหมดเท่าไหร่80วันถึงจะได้ถึงจะได้อยู่ได้ตังค์
โอ้
นับไป80วัน
อ่าฮะ
ถึงจะเข้าโลกนี้
ฮะ
เนี่ยถึงจะได้เงิน
อืม ฮะ
เพราะนั้นนี่นับไป80วันนะถึงได้เงินนะพี่โยนะ
ครับ
นี่อย่างนี้ลักษณะนี้เรื่องการเงินเป็นอย่างนี้นี่
อืม
ได้เงินแล้วก็ราศีพิจิกเนี่ย ยังมีพระราหูอยู่ตรงนี้
อืม
พระราหูนี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะตัวไหนระวางเนี่ยเป็นลาภะเรานะ
อ่าฮะ
แฟนเนี่ยยังให้ลาภให้คุณอยู่อะไรอยู่
อืม
นะ ทีนี้เราจะมาดูว่าพระราหูตัวนี้จะไปให้คุณเราเมื่อไหร่หรือให้โทษเราตอนไหนนะครับนู่นแหละพี่โย
อาจารย์พูดโน่นเนี่ยผมขนลุกทุกทีเลยนะ
นู่นแหละ
ฮะ
วันที่26 พฤศจิกายน
ปีไหนฮะ
ปี20 กาไงปีนี้แหละ
อ๋อปีนี้แหละอ๋อก็ไม่เท่าไหร่
20 พฤศจิกาพระราหูดาวหุ้นส่วนดาวคู่ครองคนรักเนี่ย
อ่า
ไอ้ที่ว่าเลงนะบ้านนี่นะมันจะยกเข้านี่
ฮะฮะ อ่า
ยกเข้านี่มาที่26 พฤศจิกา
ฮะ
มาอยู่เรือนการงานเปล่า
อืม
มาอยู่เรือนการงานไหมอยู่ในเรือนการงาน
การงาน
แล้วการงานตัวนี้มันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเพราะนั้นนี่ตั้งแต่26
อ่า
พฤศจิกาไปแล้วก็ มีโอกาสที่จะ ไปได้ลาภได้รายได้ทำนองนั้นไปได้งานไม่ใช่ได้ลาภ
อ่า ได้งาน
ได้งานไม่ใช่ได้ลาภนะครับได้งานได้รายได้
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ต้อง26 พฤศจิกาไปแล้ว
ครับ
อันนี้
อืม
แล้วก็เรื่องคู่เป็นไง เรื่องคู่เนี่ยเห็นไหมอยู่ตรงนี้ คู่เนี่ยพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาเป็นไงคู่มีความสดชื่นไหมมีความสดชื่นแจ่มใส
อืม
คู่ดีไหมดี แต่ว่าเป็นคู่ลักษณะลับๆไม่เปิดเผย อีแอบ
อืม
นี่ครับอีแอบนะฮะนี่เพราะฉะนั้นเรื่องคู่เนี่ยดีให้คุณ
อ่า
ถึงแม้จะอยู่เรือวินาก็ตามเถอะแต่ก็มีความสุขในเรื่องเกี่ยวอะไร พุธศุกร์อีกคู่ดูไม่รักชอบตะกะเสพสมชมข้าวหวานได้อะไรได้นะครับอันนี้
อืม
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงาน เนี่ยเข้าบ้านตั้งแต่วันที่16นะฮะ <coughs> วันที่16เนี่ยดาวคู่ย้ายเข้านี่ด้วย เพราะฉะนั้นวันที่16เนี่ยสำคัญมากไหมพี่โย
ใช่ครับ
สำคัญมากไหม
สำคัญเนี่ย
สำคัญยังไงพี่โย
ก็สลากกินแบ่ง รัฐบาล เกี่ยวไหม
ดีมากพี่โย วันนั้นนะมีดาวอาทิตย์นะห้ามพูด
ฮะ
เรื่องหวยนะพี่โยนะ
ไม่พูดนะไม่พูด
ให้พูด
ฮะ
มีดาวอาทิตย์ดาวพระศุกร์เนี่ยพระศุกร์
ครับ
แล้วก็ดาวพฤหัสตัวเนี้ย
อ่า
156 องศาตรงกัน
อ้าว อ๋อ
แล้วก็วันนั้นน่ะไอ้เลขที่สวยน่ะ มี14 41 04 40 46 61 15ในทำนองนี้1456 04156 เนี่ยที่ว่าเลขสวยนะครับไปเรียงเอาเอง
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ไปเรียงเอาเอง
อืม
นะครับแล้วก็ มีเรื่องอะไรบ้างเรื่องเกี่ยวกับการงานความรักบอกที่บอกแล้วเรื่องหุ้นส่วนจะไม่ได้ตั้งแต่26 พฤศจิกาไป นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเงินไปอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้พี่โย <coughs> ผมจะทายเสียก็ได้ผมจะทายดีก็ได้
อ้าว
อยู่ที่ผม <laughs> ก็ใจไหม
<laughs>
ผมจะทายดีก็ได้เสียก็ได้
เอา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 
เอาแบบไหนก่อน
เอาเอาได้ก่อนเอาได้ก่อนเอาได้ก่อน
เอาได้ก่อนใช่ไหมเอาได้ก่อน
เอาดีอ่ะ
ทุกตัวกล้องเวลาเราจะพูดอะไรเนี่ยต้องพูดฟังว่าให้กับพูดดีก่อน ถ้าเราขึ้นต้นด้วยคำว่าเสียเนี่ย
อ๋อ
ไม่อยากฟังแล้ว
ใช่
นี่นะวิธีการหลักการจิตวิทยานี่หลักการทูตนะ
ครับ
ให้หลักการทูตเลยนะ
อ่า
ไอ้หลักข้อดีคืออะไร เกิดการเปลี่ยนแปลง เรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
อืม
การเปลี่ยนแปลงตัวเนี้ยอันนี้เราทายดีนะ
อ่า
ไอ้เราทายดีนะ
ใช่
เอาทายดี การเปลี่ยนแปลงตัวเนี้ยมันเป็นไงมันก็ไปไอ้ที่ไปเปลี่ยนแปลงเนี้ยไอ้พระเสาร์เนี่ยมันไปตีโกนพระราหูตัวนี้
อืม
แต่พระหัตถ์อยู่ตรงเนี้ยมันโดนเสากิน
อืม
มันเหมือนเกมมันโดนเสากินอ่ะ มันสู้ เขาไม่ได้
สู้เขาไม่ได้
สู้เขาไม่ได้มันโดนโจรปล้นอ่ะทำอะไรมาก็เสียเปรียบเขาอะไรเขาไม่สู้กำลังสู้เขาไม่ได้ นะแล้วตัวเองเนี่ยอยู่ในภพปุตตะอยู่ในเขตสัมปโดด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวตัวเองต้องมาเข้านี่ไปเข้านี่อีกก็ตายอย่างเครียดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอันนี้คือข้อดีก็คือว่าเปลี่ยนแปลงที่ว่าปฏิโกณจากตรงนี้
อืม
ข้อเสียคืออะไรมันเป็นนิด
นิดมันก็นิด
นิดเดียว
อ่า
ได้แบบยังไง ได้แบบกระปิดกระปอยพี่โย
กระปิดกระปอย
ได้ยังไงปิดกระปอยได้ยังไงได้ปิดกระปอย
ก็ได้มาแล้วก็จ่ายออกไป
ได้ปิดกระปอยก็ได้นิดหน่อย
แต่นิดหน่อย
ได้มาก็ไม่เหลือหมดไปไม่พอใช้นี่
อืม อืม
อย่างนี้เรื่องเกี่ยวกับการเงินเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นที่จะไปเที่ยวตีพงตีพายเนี่ยนะว่าจะได้เงินเท่านู้นเท่านี้ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเนี่ยชอบจะมาโครงการ100 ล้านพันล้านมันจะไปได้ไหมเนี่ยดูที่
ครับ
ได้ไหม
อืม
เอาราศีไอพี่กันดีหรือว่าเอาพิจิกดีพี่อยู่
กันดีกว่า นี่กันดีกว่า
เอากันดีกว่าใช่ไหม
ว่าอยู่นี่ดีกว่าดีที่สุดแล้ว
พี่โยผมบอกให้นะ
อ่ะ
ไอตอนผัดย้าย
อ่า
ไอตอนผัดอยู่ตรงนี้ก็ดีสำหรับเราเรื่องผู้ใหญ่ดีอะไรดีนะ
อ่า
ราศีกันเนี่ยถ้าผัดย้ายตรงนี้นะเราฟุกเรื่องก้อนใหญ่เห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
เอาไหนดี
ก็กันดิ
เอากันโอเค
เออ
เอากันนะโอเคเอากันแล้วนะ
โอ้ถามขนาดนี้แล้ว
เอากันดีกว่านะเดี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวไว้เดี๋ยวคอยดูแล้วกันฟังไปเรื่อย
เอออ่า
ทีเนี้ยคนเกิดลัคนาราศีพิจิกประมาณนี้มี